นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ คุณครู
สวัสดีจ้ะนักเรียนทุกคน
หยิบหนังสือขึ้นมา ครูเขียนบนกระดานแป๊บนึง
นี่เธอดูรายการนี้ยังอะสนุกมากเลยถ้าสอนแบบนี้นะคงจะดีนะเธอเนาะ
พูดกันมากเสียงดังด้วย เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวคุณครูจะให้กำบ้าน ไปคัดลายมือคนละสิบจบ แล้วส่งครูพรุ่งนี้เช้าก่อนเข้าเรียน วันนี้พอเท่านี้ เด็กนักเรียนพวกนี้นี่ ให้อ่านให้เขียนแค่นี้ก็บ่นกันอยู่ได้ สมัยก่อนครูเป็นนักเรียนน่ะ อ่านเขียนท่องหนักกว่านี้อีก อ้าว ห้องนี้เขาไม่เรียนกันหรือเนี่ย เสียงดังเล่นกันอยู่ได้ สอนอะไร สอนก็ไม่สอน อ่ะครูปรีชา ตอนเช้าอ่ะ ได้สอนหนังสือไหมวันเนี้ย
เอ้าฉันก็สอนนะไงสอนเรื่อง The Famous Place in the World ไง
ฉันเห็นเธอไม่สอนนะ เล่น เสียงดังอะไรก็ไม่รู
เอ้าสอนทุกวันเนี้ยก็ต้องสอนให้นักเรียนอะมีความสุขเราก็ต้อง
้
Play and Learn ก็คือเท่ากับเพลินไงก็ต้องสนุกสนานเฮฮาร่าเริงในห้องด้วยได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนาน Play and Learn เท่ากับเพลินเนี่ยฉันจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าฉันอะเป็นคนชอบดูเกมโชว์ไงก็เลยเอามาปรับใช้กับการสอนของฉันไง ก็เลยได้เป็นเกมโชว์ที่แบบมีทั้งคะแนนแล้วก็นักเรียนได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปด้วย
โอ้ยอยากรู้อยู่พอดีเลยเทคนิคการสอนแล้วต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก็แค่ง่ายๆ ก็คือเราอะก็ไป เอารูปจากใน Google มาง่ายๆชิคๆมากเลยแล้วก็ไปหารูปมารูปที่เราสนใจรูปที่นักเรียนสนใจเกี่ยวกับสถานที่เราก็เอามาหามาเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ใน PowerPoint เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นแค่ เอ่อเป็นแผ่นป้ายเหมือนกับเล่นเกมแล้วก็มีคะแนนให้เด็กๆเด็กๆก็จะได้ แย่งกันตอบเพื่อเอาคะแนนไง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง นักเรียนห้องของฉันน่ะ ให้จดให้เขียนบ่นกันใหญ่เลย สงสัยจะไม่สนุก เดี๋ยวต้องเอาเทคนิคของครูปรีชาไปปรับใช้ที่ห้องบ้างละ ฉันหวังว่าเดี๋ยวฉันต้องเอาเทคนิคไปสอน เด็กๆต้องชอบแน่นอนเลย
เดี๋ยวคาบหน้าหวังว่าเธอคงจะมีเกมสนุกๆให้นักเรียนทำนะ อ้าววันเพ็ญวันนี้ทำไมเธอนั่งยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ยขอบคุณเธอมากเลยนะครูปรีชา วันนี้ฉันเอาเทคนิคการสอน Play and Learn เท่ากับ Plean ไปใช้นะ เด็กนักเรียนนะ ชอบสนุกกับกิจกรรมฉันมากเลยอะ
ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยที่เธอนำ Play and Learn เท่ากับ Plean ไปใช้ในห้องเรียนทำให้นักเรียนมีความสนุกขึ้น
อืม ฉันต้องหาเทคนิคการสอนที่แปลกใหม่ๆ มาใช้กับนักเรียนในห้องบ้างแล้วแหละ จะได้สนุกและเด็กๆจะได้ชอบ
ค่ะการที่ครูเอาเกมมาให้เล่นนะคะ ในการเรียนนี่คือแบบมันไม่น่าเบื่อค่ะไม่ให้มันแบบสร้างความสนใจให้นักเรียนอยากเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกไปด้วย
สำหรับของหนูนะคะ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ก็ยังทำให้สนุกกับการเรียนที่ ที่เรียกว่า Play and Learn ทำให้เพลิดเพลินกับการเรียนมากขึ้นค่ะ